สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนทนะคะ แล้วก็เครื่อง Xerox WC 7835 นะคะ วันนี้เนทจะพาไปดูอาการอะไรนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเราลองเปิดเครื่องดูก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ เปิดเครื่องมาปุ๊บขึ้นจอขาวแบบนี้เลยนะคะ ไม่สามารถไปต่อหน้าอื่นได้เลยนะคะ จอขาวแบบนี้เกิดจากอะไร น่าจะเกิดจากแผง ESS มีปัญหานะคะ วิธีการก็คือต้องนำแผง ESS มาลงข้อมูลใหม่ทั้งหมดนะคะ ถึงจะหายเป็นปกตินะคะ หน้าจอขาวไปไหนไม่ได้เลยนะคะนี่ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทาง Bfour ก็รับแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลย ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการถอดแผง ESS ของรุ่น 7835 กันนะคะ ว่ามีวิธีการถอดยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ถอดน็อตตัวที่หนึ่งนะครับหนึ่งตัว
มี น็อตนะคะ
ตัวที่สองครับน็อตตัวที่สามนะครับ
ถอดน็อตทั้งหมด3ตัวนะคะ
สามตัวนะครับคลายออกตรงนี้เราคลายออกเฉยๆครับ คลายให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ดึงนี้ออกครับ ก็เลื่อนออกมาแล้วครับ
อันนี้คือชุดแผง ESS นะคะของรุ่น
นะครับ
78 นะคะ
เวลาใส่นะครับ ก็ใส่กับที่เดิมก็ใส่อย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับให้โยกไปทางสุดไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ค่อยๆดัน กดตรงนี้ครับ แล้วก็หมุนนะครับ
ก็หมุนน็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ
สามตัวเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ด้วย ตัวที่สาม แล้วขันอีกทีนึงครับให้แน่นนิดนึง ครับ โอเคแค่นี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับการถอดแผง ESS นะครับ
ค่ะ